โอเค เรามารีวิวไฟเลี้ยวกระจกกันครับ อ่ะ อันนี้มืดแล้วนะ กลางคืนแล้ว เปิดไฟ อ่ะ ติดตั้งสองคันพร้อมกันนะ มาดูใกล้ๆ อ่ะ อันนี้คือมุมไกลๆครับ เห็นไหม ก็จะกระพริบเลี้ยว อ่ะ ดูใกล้ๆ อ่ะ ไฟเต็มโคมดีครับ อย่างนี้ อ่ะ เวอร์ชันนี้จะวิ่งเต็มโคมดี โอเค อ่ะ ฝั่งนี้บ้าง เต็มโคมดีนะครับ โอเค นะ ฟึบฟึบ ซ้ายขวา โคมดำทั้งสองคัน โอเค ใส่ได้หมดนะครับ Ranger T6 ปี 2012 ขึ้นมา ที่มีไฟเลี้ยวกระจกข้าง XLT Wildtrak Everest Raptor ใส่ได้ โอเคนะ กลางคืนก็จะประมาณนี้ ไฟก็จะเห็นชัดกว่าคลิปแรกที่เราถ่ายตอนกลางวัน อ่ะ เรามุมข้างครับ เห็นไหม บางทีเราจะไปเปิดไฟเลี้ยวตอนจะเลี้ยวซ้ายขวาอย่างนั้นนะครับ เราก็จะมองเห็น เห็นไหมครับ มันก็จะช่วยด้านข้างรถ อ่ะ สมมุติ อ่ะ มีคนอยู่ด้านข้างรถอย่างนี้ครับ ปกติไฟเลี้ยวหน้าซ้ายมันก็จะไม่ค่อยชัด แต่พอเป็น LED ไฟเลี้ยวสเต็ปมันก็จะทำให้คนอื่นสังเกตไฟเลี้ยวเราได้ง่าย ชุบ ประมาณนี้ อ่ะ โอเค